ดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสู้รบกันดุเดือดมากทีเดียว
ค่ะ
กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น แอล เอ แล้วก็กองกำลังป้องกันประชาชนหรือ พี ดี เอฟ ที่เป็นพันธมิตร พร้อมจะยึดเมืองชายแดนของเมียนมา ซึ่งมีกองพันทหารของรัฐบาลทหาร และฐานทัพทหารเมียนมาเหลืออยู่แค่ไม่กี่ฐานเท่านั้น กลุ่มต่อต้านยึดกองพันทหารทั้งสามกองพันและฐานทัพยุทธศาสตร์ของรัฐบาลทหารเมียนมาที่เมืองติงยานนีหนองใกล้เมืองเมียวดีช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งในระหว่างการยึดฐานยุทธศาสตร์ของรัฐบาลทหารในพื้นที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะกองกำลังของรัฐบาลเมียนมาทั้งหมด หกร้อยสิบเจ็ด นาย รวมไปถึงผู้บัญชาการทางยุทธวิธี แล้วก็เจ้าหน้าที่ หกสิบเจ็ด นาย ได้ยอมจำนนต่อกลุ่มต่อต้านแล้ว ขณะที่รัฐบาลเมียนมาค่ะกำลังเร่งอพยพเจ้าหน้าที่รวมไปถึงเสริมกำลังทหารในเมืองเมียวดีด้วยนะคะ
ส่วนที่ฝั่งไทยนะครับเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดก็ไปลาดตระเวนตามแนวชายแดนแม้จะไม่มีการสู้รบเข้าสู่วันที่สี่แล้วแต่สถานการณ์ยังน่าเป็นห่วงหากฝ่ายกองทัพเมียนมาส่งเครื่องบินมาปฏิบัติการทางอากาศก็จะทำให้มีการหนีภัยการสู้รบเข้ามายังบ้านเราได้ซึ่งตอนนี้หน่วยงานความมั่นคงเขาเตรียมแผนรับมือไว้แล้วล่ะกำหนดพื้นที่ปลอดภัยไว้หลายแห่งแล้วก็มีแผนที่จะเข้าไปบริหารจัดการจากหลายฝ่ายที่จะเข้าไปช่วยดูแลนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับมาที่บ้านเราดูเรื่องนี้กันหน่อย